สวัสดีค่ะปูเป้ เค เค Property นะคะ วันนี้นะคะเข้าเป็นวันที่ สิบเอ็ด ของการทำงานนะคะ ก็จะเป็นการ renovate ห้องนะคะ ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร มีแอร์ มีเฟอร์เรียบร้อยค่ะ ก็ห้องก็มีกับปูกระเบื้องนะคะ ทาสีนะคะทำฝ้าค่ะ เดินสายไฟนะคะ หลอดไฟดาวไลท์ค่ะ ใส่ใหม่ให้หมดนะคะ ประตูก็ใหม่นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังเจาะลูกบิดประตูอยู่นะคะอ๋อจะเจาะเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนู้นค่ะ แล้วก็มีทาขอบบัวนะคะ แล้วก็ทาวงกบประตูค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวเราจะทาเป็นสีเทานะคะ นี่นี่นี่นะคะ ตอนนี้เจาะกำลังเจาะลูกบิดประตูนะคะ นี่ค่ะห้องอันนี้ทาเป็นสีครีมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ทาเนียนสวยงามนะคะ ฝ้าแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยสวยงามเนียนเรียบร้อยแล้วขอบข้างๆแล้วก็ซีลนะคะ ใช้
เช็ดหรือยัง
ซิลิโคน
เช็ดหรือยัง เช็ดฝุ่นเอ้า
อุดนะคะ ให้มัน
เอาอะไรเช็ด
ติดกับขอบผนังนะคะ
ฮะ
นี่ค่ะ
กับผ้า
ส่วนวงกบนี่ค่ะ เราก็ทาเป็นสีเทานะคะ
น้ำอ่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอบบัวเราก็ทาเป็นสีเข้ากันกับตัววงกบนะคะ ก็ทาเป็นสีเทานะคะ ส่วนประตูนี่ค่ะ ประตูก็ทาเป็นสีขาวนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวถ้าทาก็จะอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะ เอาเป็นเป็นสีเทาเหมือนกัน มาดูข้างหน้าค่ะ ข้างหน้านี่ก็ทาไปแล้วนะคะ น่าจะหนึ่งรอบนะคะ ทาไปแล้วหนึ่งรอบ สีขาวนะคะ นี่ก็จะเป็นสีทาภายนอกสีขาวกึ่งเงานะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าห้องนะคะ จะเป็นห้องมุมค่ะ หน้าห้องเราจะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังเข้าไปในห้องนะคะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ค่ะ ถ้าเข้ามาในห้องเสร็จปุ๊บก็จะเจอนะคะ นี่ค่ะ นี่มีหน้าต่างบานเกล็ดนะคะ แล้วก็มีขอบบัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่างประตูนะคะ นี่ค่ะ การทาสี นี่นะคะ ก็อัปเดตห้องนะคะเป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดของการทำงานใกล้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราห้องเสร็จน่าจะไม่ทันนะคะเพราะว่าคนน่าจะเอาไปก่อนค่ะ <laughs> โอเคค่ะใกล้เสร็จแล้วนะคะถ้าใครที่สนใจนะคะ ซื้อเป็นเงินสดกู้ธนาคารหรือผ่อนกับเจ้าของนะคะโทรมาเข้ามาโทรเข้ามาเบอร์เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์จำนวนจำกัดนะคะเพราะห้องนี้เป็นห้อง เดียวแล้วนะคะที่เพิ่งทำเสร็จแล้วก็รีโนเวทกันจริงๆเลยนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นหน้างานณวันที่สองนะคะ
เออ
กันยายนนะคะก็เข้าเป็นวันที่สิบนะคะ
เออ มัดใหม่ให้หน่อย
เข้าเป็นวันที่สิบเอ็ดของการทำงานค่ะโอเคค่ะ
เออ
นี่นี่นี่
มันหลวมมากนะ
มาเหมือนมาเออมันหยุดยังล่ะ ดูดิ
ฮะ
หายแล้ว อ่า
ขาดไหม อ๋อบาดใช่ไหม
เจียนิ้วตัวเอง
โอ้ย ล้างยังเพิ่งเพิ่งโดนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ โอ้ย
ตอนตอนทำประตูนี่แหละ
โอ้ ตายละ
มันแห้งแล้วมันก็ปวดแล้ว
นิ้ว หายไปสองมิล
โอ้ย <laughs> เนี่ย
เลยนะ
ไม่ต้องละ
ล้างล้างก่อนเดี๋ยวน้ำมันไม่มีน้ำน้ำเปล่า
นี้ใช้สมุนไพร
อ๋อ
ห้ามเลือด
เนี่ย ก็ <laughs> อัปเดตห้องนะคะก็วันนี้มีอะไรบ้างนะคะก็จะมีทาสีวงกบใหม่นะคะทาขอบบัวค่ะ วงกบก็ทาไล่ทาแล้วนะคะวงกบแล้วก็จะเป็น อ่า
สั้นไปแล้ว
อะไรนะคะ
เอาไหม
เหล็กดัดนะคะ แล้วก็จะมีการเจาะประตูนะคะ นี่ค่ะก็เพิ่งเจาะประตูไป
หยอดไม่ได้
นี่ค่ะ สวยงามนะคะ ก็ห่างจาก สุขุมวิทเก้าสิบสามหรือว่าตรง บี ที เอส บางจากนะคะเพียงสองกิโลเมตรนะคะนั่งรถเข้ามาเพียงแปดนาทีเท่านั้นนะคะเอ้ยแปดบาทนะคะไม่ใช่แปดนาทีแปดบาทนะคะนั่งรถเข้ามาประมาณแป๊บเดียวนะคะประมาณแปดนาทีประมาณนั้นนะคะโอเคนะคะสนใจกู้ ผ่อนธนาคารหรือว่า ผ่อนกับเจ้าของโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ จำนวนจำกัดนะคะ อันนี้ห้องก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่เราใช้ สีที่ทาจริงๆนะคะ ก็ก่อนหน้านี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ ตอนนี้เราทาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นสี ครีมสวยงามค่ะ เข้ากับพื้นมากเลยนะคะ พื้นของเราเนี่ยก็จะทา มันมันก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ ขนาด หกสิบ เซนคูณหกสิบ เซนก็กระเบื้องหนาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ จะเป็นสีคล้ายๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีเทาอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าใครที่อยากเห็นไลฟ์นะคะ วันแรกที่ ปูกระเบื้องนะคะ ก็กลับเข้าไปดูนะคะ วันที่หนึ่งของการทำงานนะคะ ว่าวันแรกนะคะ ช่างทำถึงไหนแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะ ใครที่ไม่ได้ติดตามนะคะ อาจจะพลาดโอกาสดีๆนะคะ แล้วก็พลาดห้องดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าห้องนะคะ มีทั้งแอร์ มีทั้งเฟอร์ ห้องก็ renovate ใหม่ทั้งห้องนะคะ เป็นห้องมุมห้อง นี้นะคะ location ดีมาก แล้วก็ลมพัดเย็นมากๆด้วยนะคะ มีประตูหน้าต่างในห้องนะคะ ถึงสามที่ด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ระเบียงข้างนอกก็จะมีหน้าต่างให้จะเป็นบานเกล็ดแบบนี้ด้านขวามือนะคะ แล้วก็สามารถ เป็นประตูที่ช่างนั่งอยู่นะคะ อันนั้นก็คือเดินออกไปนะคะ แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นะคะ ก็แบ่งเป็นสัดส่วนว่าเออส่วนห้องน้ำเราก็จะไม่ไม่ปนกับข้างในนะคะ แล้วก็เปิดออกไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ จะเป็นตรงนั้นเลยนะคะ ถ้าเราจะตั้งเครื่องซักผ้านะคะเราก็สามารถตั้งตรงนู้นได้หรือว่าทำอาหารนะคะ ก็สามารถทำข้างนอกได้นะคะ ถ้าสนใจเป็นครัวเปิดเราก็สามารถทำได้เลย เพราะว่าตรงนั้นเราก็ใส่เหล็กดัดให้เรียบร้อยนะคะ มันจะไม่อับนะคะ หรือว่าใครที่สามารถนะคะ สนใจจะทำครัวข้างในก็ได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถตั้งเคาน์เตอร์ครัวข้างๆตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันสามารถตั้งเคาน์เตอร์ครัว ต่อมาตรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะได้ไม่อับนะคะ แล้วก็จะมีประตูมีหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเคาน์เตอร์ครัวก็อาจจะตั้งตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะตั้งข้างนอกก็ได้แล้วแต่นะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ทาเสร็จแล้วเรียบร้อยสวยงามนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใครสนใจเข้ามาดูนะคะ รีบๆเลยนะคะ เพราะว่าห้องมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ จะไปมีอีกทีตรงรามสองก็ไกลด้วยนะคะ ถ้าในสุขุมวิทก็มีเพียงสองห้องสุดท้ายห้องนี้กับห้องที่มีผู้เช่านะคะ ก็รีบๆด่วนๆจำนวนจำกัดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ช่างกำลังเตรียมพื้นผิวนะคะ ในการทา อันนี้ก็จะเป็นทาสีขาวค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นทาสีน้ำมันนะคะ เป็นสีขาวค่ะ ก็ เดี๋ยวเราทาไปสองรอบนะคะ นี่ค่ะ กำลังทากันอยู่ โอเคนะคะ วันที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์กันอีกทีนะ ประมาณช่วงประมาณ สามสี่ โมงแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวปูเป้อัปโหลดคลิปวิดีโอนะคะ อยู่ในนะคะ YouTube KRK Property นะคะ หรือว่า Facebook นะคะปูเป้เจมนะคะ เข้าไปติดตามได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ